สวัสดีครับพี่น้อง หวัดดีตอนเย็นนะพี่น้องเนาะค่ำค่ำแรงแรงค่ำค่ำแรงลงแดดอัสดงข้ามผ่านหนองหาน <laughs> พี่น้อง ข่อยได้ไข่หวายมามื้อนี้ นี่แหม่ สิบกว่าหน่วยพี่น้อง มื้อนี้ได้ไข่หวายมาสิพาเฮ็ด เมนู ไข่พะโล้นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่หมู หมูดอกจากเกือบโลพุ่นละเครื่องโลเครื่องขอนโลพุ่นละพี่น้อง เครื่องโลปลาย <laughs> นี่พี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นดอกซื้อผงพะโล้มาพร้อมแล้วก็สิใส่อัน กระเทียมกับรากผักชีตำใส่นะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเอาลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะปะเฮาเริ่มวิธีเฮ็ดกันโลด พี่น้อง นี่ ข้อยสิพาตำกระเทียมกับรากผักชีพี่น้อง กระเทียมกับรากผักชีเอาไปผัดก่อนพี่น้อง ผัดแล้วเราก็สิมาผัดใส่ เราสิเอามาใส่อันน้ำพะโล้นี่ล่ะ เอาไปผัดให้มันหอมจักหน่อยเนาะ บ่ได้ใส่เครื่องพะโล้เด้อพี่น้องข่อยเหม็น ใส่เป็นนั่น ผงคะนอเอา นี่แหม ตำพอหยาบๆเลยล่ะแล้วก็เอาไปผัดนะพี่น้องเนาะ เอาบัดเนี่ยสิพาไปผัดแล้ว ผัดจักหน่อย พอให้มันนั่น หอมๆนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดซอยข่อยแหน่ข่อยเฮ็ดบ่เป็นดอกพี่น้อง <laughs> เว้าซื่อๆซะ เว้าซื่อๆคักๆซะ พี่น้องนี่ ยายข้างบ้านบอกว่าให้ใส่น้ำตาลปี๊บพี่น้อง แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำมักดำก็ใส่หลายเติบนะพี่น้องเนาะนี่ ใส่หลายเติบข่อยมักดำๆมันจั่งสิเป็นตาแซ่บ นี่พี่น้องใส่ซีอิ๊วดำ ใส่ซีอิ๊วดำนี่พี่น้อง มันก็เป็นน้ำพะโล้เท่านั้นเนาะ แล้วก็ใส่ผงพะโล้น้อยนึงเด้อพี่น้องเด้อผงพะโล้นี่ซื้อมาเนาะ เฮาบ่มีฝีมือเฮาก็ต้องใส่คะนอเอา ผงคะนอพะโล้พี่น้องสิแซ่บท่านว่าพะนี่นี่ ใส่หลายบ่หือ ใส่จาก ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังซิมเอา ใส่ส่ำนี้ก่อน ลองเบิ่งก่อน ย่านมันเค็ม นี่พี่น้อง แล้วเราก็ไปต้มน้ำให้มันเดือดนะพี่น้องเนาะเอาบัดเนี่ย โอ้ข่อยลืมใส่อันนี้ กระเทียมกับรากผักชี ที่ข่อยอัน อันนั้นไว้ ผัดไว้พี่น้อง ให้มันหอมตื้มกัน มาเฮาบัดทีนี้ เอาสิพาต้มแล้ว อุ้ย มาเฮามาต้มกันบัดเนี่ยพี่น้อง พี่น้องน้ำกำลังเดือดเลยพี่น้องมาเบิ่ง เห็นบ่ ขอยสิพาใส่หมูเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่หมู ต้มให้มันเปื่อยเลย ไข่พะโล้ เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกเลยพี่น้องเด้อบ่เคยเฮ็ด ถามยายข้างบ้านเอา นี่ สิห่อไปกินมื้ออื่นพร้อมก็เลยเฮ็ดหลายแน่ กินได้บ่ได้ก็ต้องกินเพราะว่าเราเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย นี่ หมูหลายเติบหมูเกือบโลพุ่นล่ะพี่น้อง นี่แหม เห็นบ่ ชัดอยู่บ่สู พี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่ไข่ลงไปรวดเปียงว่าข่อยว่า เราก็ต้มให้หมูมันสุกเนาะ น่าสิใส่ไข่ลงไปเลยล่ะพี่น้อง เค็มหวานจังใดเฮาจังมาปรุงเอาทีหลังเนาะพี่น้องเนาะมันเฮ็ดบ่ยากดอกข่อยว่า นี่แหม รอให้มันเดือด ดัวบัดที่นี่ เฮาก็จังมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร ข่อยใส่คะน้อแล้วข่อยก็ใส่เดี๋ยวข่อยใส่อันนี้อีกจักหน่อยกันพี่น้อง ซอสภูเขาทอง ขยันบ่เค็ม ใส่ซีอิ๊วดำอีกจักหน่อยกัน ให้มันดำๆโลดข่อยเห็นเพิ่นเฮ็ดดำๆแหมมันจังเป็นตากิน เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดกินเองเฮ็ดจั่งใดก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ดำปี้ๆโลด แต่ว่าหอมเถิง ไข่พะโล้ก็ได้ หมูเต็มหม้อเลยพี่น้อง ที่นี่รอให้หมูเปื่อยนะพี่น้องจักหน่อย รอหมูเปื่อยก่อนเด้อ เราจังมาเบิ่งกัน เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะ เอามาที่นี่ รอรอน้ำเดือดพี่น้องรอหมูสุกเนาะ พี่น้อง กำลังเดือดได้ทีเลยพี่น้องเอ้ยหมูเปื่อยดีดี เบิ่ง นี่เห็นบ่ ข้อยก็สิปิดแก๊สแล้วพี่น้องมาที่นี่ ปิดแก๊สกันเด้อ นี่เห็นบ่ เป็นตาแซ่บตาแซ่บแหมไข่พะโล้ข่อย ข้อยสิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งพี่น้องข้อยสิผัดผักบุ้งผักบุ้งเหลือในตู้เย็น ข้อยสิผัดผักบุ้งสู่กินนะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้เนี่ยไข่พะโล้ข่อยเสร็จแล้ว พี่น้อง ไข่พะโล้ข่อยเสร็จแล้วข่อยสิพาตัดผัดผักบุ้งต่อเด้อพี่น้องเด้อ ผัดผักบุ้งแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วพี่น้อง ผักบุ้ง ผัดผักบุ้งอย่างเดียวบ่มีหมูมีหมาอย่างเดียว ผัดผักบุ้งกินซื่อๆเนี่ยหุงข้าวเจ้าพี่น้อง บ่มีบ่ได้ใส่หมูใส่หยังดอกผัดแต่ผัดผักนี่ล่ะ นี่ กับไข่พะโล้ กินซ้ำนี่มื้อนี้ นี่แหม ผัดง่ายๆนี่ล่ะ ใส่ไปโลด ผัดผักบุ้ง พี่น้อง หิวข้าว คำมาก็หิวโลด ชูรสพี่น้อง น้ำตาล ลางคนเพิ่นใส่ซีอิ๊วขาวข่อยนะมักใส่ซอสภูเขาทองพี่น้อง เขาบ่มักใส่ซีอิ๊วขาวเขาว่ามันมีรสเปรี้ยวผสม ผัดผักบุ้งนะพี่น้องกินน้ำกันเด้อนี่ มีแตะก้านมันใบมันเหี่ยวข่อยเด็ดถิ่มมีแตะก้านมันเลยพี่น้อง <laughs> จะได้ของเนาะซื้อมาเราก็ได้ มีหยังก็เฮ็ดกินโลด แล้วก็หุงข้าวเรียบร้อยก็คือจบพี่น้องเอ้ยเมนูสองอย่างมื้อนี้ มื้อนี้อาจสิบ่ได้ให้กินให้เบิ่งเด้อน่ะสิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้กันเบิ่งนะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ สองเมนูวันนี้ ก็คือเสร็จจบเรียบร้อยสันบ่ ผัดผักบุ้งเพียวๆเดี๋ยวขอซิมเบิ่งน้ำมันจักหน่อยครับ แซ่บอยู่มื้อนี้ ใส่น้ำมันหอย เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วผัดผักบุ้งไป หากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อย โอเค เสร็จแล้วพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวสองอย่างนะพี่น้องเด้อ ผัดผักบุ้ง นี่ ผัดผักบุ้งกับอัน พะโล้พี่น้อง พะโล้หมูพะโล้หมูกับไข่ไข่ไหวพี่น้องเนาะ <laughs> มีสองเมนูวันนี้จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Patinya พาเพลินนำเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อมื้อนี้ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย